อ่านักเรียนจะสังเกตว่าที่คุณครูลากผ่านเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ตั้งใจลากผ่านให้เห็นนะคะ ว่าแบบฝึกหัดเนี่ยได้ผ่านการทำมาเยอะมากแล้วนะคะ ตอนนี้แบบฝึกหัดให้นักเรียนหยิบหนังสือทักษะภาษาขึ้นมานะคะ หนังสือทักษะภาษา อ่าหน้าปกจะเป็นที่โชว์อยู่นะคะ อ่าหยิบมาหน้าตามันก็จะเหมือนกันนี่แหละอ่าหามาให้เจอนะคะ ทักษะภาษา อ่ะ พอเจอแล้วนักเรียนนะคะครูจะไปอย่างเร็วเลยนะ สิ่งพวกนั้นคือคุณครูสอนไปหมดแล้วนะคะ แล้วคุณครูสอนให้ดูด้วยว่าลีลามือยังไงนะคะ อ่าคุณครูสอนให้ดูด้วยนะคะว่าลีลามือยังไงนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นให้นักเรียนดูนะคะว่าว่ายังไง อ่า ผ่านมาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูสั่งแบบฝึกหัดไปจนถึงหน้าอะไรแล้วอ่าเนี่ยที่ลากผ่านคือเขียนให้ดูหมดทุกหน้าเลยนะคะ ว่า อ่าอะไรทำยังไงเขียนยังไงนะลีลามือที่ถูกต้องอย่างไรนะ คุณครูเขียนให้ดูหมดเลยนะคะ ตอนนี้คุณครูสอนถึงหน้า นี้แล้วสามสิบหก วันนี้จะมาทำแบบฝึกหัดบทที่สอง นะคะ วันนี้จะมาทำแบบฝึกหัดบทที่สองนะคะ แบบฝึกหัดบทที่สองเรื่องอะไร แบบฝึกหัดบทที่สอง เรียนดูก่อนนะคะว่าว่าเป็นเรื่องอะไร เปิดเจอหรือยังคะอ้าวคุณครูรอแป๊บหนึ่ง มีนักเรียนคนหนึ่งบอกว่าคุณครูบอกไวไปเขาทำไม่ทันนะคะอ่าคุณครูก็จะปรับให้ช้าลงนิดนึง อ้าว บทที่สองจะเริ่มที่หน้านี้นะคะ นักเรียนหน้าสามสิบเจ็ดก็จะต่อจากหน้าเดิมที่เรียนไปแล้วนะคะ หน้าเดิมจะเป็นคัดลายมือนะอ่ะบทที่สอง ให้เวลาพอสมควรแล้วเนาะ นักเรียนจะต้องฉับไวนิดนึงนะเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่ยังไม่แก่นะทำอะไรเร็วนิดนึงอ่ะ แบบฝึกหัด บทที่สองนะ อ้าว เขาบอกให้เราทำอะไรเขาให้เราโยงภาพที่เกี่ยวข้องกับภูผา ให้เราโยงภาพที่เกี่ยวข้องกับภูผา นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนไปนะคะคลิปที่แล้วที่เป็นวิชาภาษาไทย นะคลิปที่แล้วที่เป็นวิชาภาษาไทยน่ะคุณครูได้บอกนักเรียนว่าให้นักเรียนจำภาพ เพราะว่าเดี๋ยวภาพที่คุณครูสอนน่ะจะไปเกี่ยวข้องกับแบบฝึกหัด คุณครูได้บอกนักเรียนไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ถ้าจำไม่ได้นักเรียนก็เปิดหนังสือบทที่สองหน้าที่ครูสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ เปิดเปิดหนังสือภาษาพาทีดู อ้าวใครจำไม่ได้ให้ไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาเปิดนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ ว่านักเรียนยังจำหนังสือไม่ค่อยแม่นว่าเล่มไหนเป็นยังไงนะ หนังสือภาษา พาทีเนี่ยไปไปเอาหนังสือภาษาพาทีมาเปิด เล่มที่มีใบบัวใบโบกอะค่ะอ้าวนักเรียนก็มาเปิดแล้วก็เปิดบทที่สองนะคะอ้าวคุณครูลบแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวงงว่าคุณครูเขียนอะไรอะ คราวนี้เรามาดูเรื่องเขาบอกว่าให้โยงภาพที่เกี่ยวข้องกับภูผาโจทย์เขาสั่งอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นที่เกี่ยวข้องกับภูผาก็มีพ่อ อ่ะคนนี้เป็นพ่อภูผา ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นแม่ภูผา อันนี้ก็จะเป็นช้างชื่อใบโบกมีงาเนี่ย อ่าแล้วก็มีช้างใบบุใบบัว ที่เกี่ยวกับเขานะคะ ใช่ไหมคะตอนนี้มีเกี่ยวข้องแค่นี้นะคะอ่ะที่ไม่เกี่ยวก็คือเขาหลอกมาเราก็ไม่สนใจนะคะเขาปล่อยไป อ่าไปดูข้อที่สอง แบบฝึกหัดข้อที่สองบอกว่าอะไร โจทย์สั่งว่าโยงภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง โยงภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแล้วโจทย์ก็สั่งด้วยว่าโยงได้มากกว่าหนึ่งเส้น แปลว่า ข้อหนึ่งตอบได้มากกว่า หนึ่งเส้นนะคะอ่ะเราลองลองทำง่ายๆเส้นเดียวก่อนข้อที่หนึ่งบอกว่า พออูภูผออาผาภูผาเราอากอรักภูผารัก ภูผารักใครอ่ะ ภูผารักพ่อแม่นี่คือพ่อแม่ของภูผาเขานะคะ และคุณครูก็คิดว่าภูผาเขาก็รักใบบัวใบโบกด้วย เพราะว่าเขาเป็นคนเลี้ยงมันแล้วภูผาก็เล่นกับมันตลอดเลยนะถ้าไม่รักก็คงไม่เล่นด้วยนะเหมือนนักเรียนไม่ชอบเพื่อนก็ไม่เล่นด้วยนะคะอ้าวข้อที่สองบอกว่าพออูภูผออาผา นักเรียนจะต้องจำคำว่าภูผาได้แล้วนะคะเพราะว่าเราเรียนไปเยอะแล้วนะคะภูผาดออูดูรอแอแลภูผาดูแลอ้าวภูผาดูแลใคร นี่ไงคะภูผาก็ดูแลใบบัวใบโบก ใช่ไหมคะฮ่าภูผาเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวไม่รู้ตัวชื่อว่าอะไรนะอาจจะเป็นใบบัวหรือใบโบกไม่รู้แต่มันไม่ชัดอะนะแล้วอ่ะภูผาก็ดูแลตัวนี้ด้วย อ่าคราวนี้ข้อที่สามโจทย์บอกว่า โจทย์บอกว่าข้อที่สามเลขไทยนะ โจทย์บอกว่าพ่อแม่รัก พออพอไม่เอกพ่อ มอไอแม่ไม่เอกแม่ เราอ่ะก็รัก พ่อแม่รัก พ่อแม่รักใคร ครูว่าพ่อแม่ก็คงจะรัก รักใครดีคะ นี่ไงคะ เขามีรูปภูผานี่ พ่อแม่เขาก็รักภูผาลูก เพราะว่าภูผาเป็นลูกชายเขานะคะ อ่า ข้อที่สี่เป็นเลขไทยนะ ใบโบกรัก เอามาสะกด บอไอใบ บอโอกโบก นักเรียนเสียง เสียงที่นักเรียนได้ยินเสียงนกร้องนะ นกประหลาด ครูก็ไม่รู้มันชื่ออะไร บอไอใบ บอโอกโบกนะคะ ใบโบกรัก ใบโบกรักใคร ครูว่าใบโบกคงรัก ใบโบกคงรัก รักใครดี นักเรียนช่วยคุณครูหน่อย ใบโบกรักใคร อ่า ใบโบกเขาก็รักพ่อแม่ภูผานะคะ นักเรียน เพราะว่าพ่อแม่ภูผาเป็นคนเอาใบโบกมาเลี้ยงนะคะ เริ่มต้นเลยอ่ะ พ่อแม่ภูผาเป็นคนเอาใบโบกมาเลี้ยงนะคะ คุณครูขอเปลี่ยนสีนะ เพื่อให้นักเรียนได้ชัดเจน อ่ะ ใบโบกเขารักพ่อแม่ของภูผานะ และในเวลาเดียวกัน ใบโบกเขาก็รักภูผาด้วย เพราะว่าภูผาก็เลี้ยงเขาเหมือนกัน แล้วก็เล่นกับเขาด้วย แล้วใบบัวล่ะ ข้อที่ห้าถาม แล้วใบบัวรักใคร บอไอใบบอบัว ใบบัวเราอาก็รัก ใบบัวก็เหมือนใบโบกเลย อ้าว เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีก่อนนะคะ อ้าว ไปดูว่าใบบัวรักใคร ใบบัวก็รักพ่อแม่ค่ะ อ่ะ เพราะว่าถ้าโยงไปที่เดิมมันจะงงมองไม่เห็นนะ แล้วเวลาเดียวกันใบบัวก็รักภูผาด้วยค่ะ โอเคนะคะ นี่ก็คือแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ อ่ะคุณครู โอเคนะ ให้เห็นภาพรวมว่าคุณครูทำให้จนเสร็จเลยนะคะ อ่า นักเรียนดูนะคะ คราวนี้คุณครูจะขยายแล้วนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าตอนที่คุณครูสอนน่ะ คุณครูจะขยายให้ดู ทำไมคุณครูขยายให้ดู คุณครูขยายให้มันใหญ่ขึ้น เพื่อให้นักเรียนดูง่ายขึ้นใช่ไหมคะ อ้าว นักเรียนทำได้แล้วนะคะ นักเรียนมาดูข้อที่สอง ถ้านักเรียนเชื่อฟังครูและทำตามมา นักเรียนก็จะทำมันได้นะคะ อ่า โอเค ครูผ่านนะ ครูไปหน้าต่อไปล่ะ หน้าต่อไปเนี่ยจะเป็นหน้าที่คุณครูจะให้นักเรียนทำเองล่ะ นักเรียนมาดูว่าทำไมคุณครูให้นักเรียนทำเองนะคะ นักเรียนอ่านค่ะ อ่านสะกดคำและเขียนคำ อ่านสะกดคำและเขียนคำหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเขาให้นักเรียนหัดอ่านเอง แล้วก็เขียนเองด้วย คุณครูจะอ่านให้ฟังครั้งหนึ่งก่อน และให้นักเรียนหัดตามแล้วเขียนนะคะ พออูภู ผอผา ภูผา เมื่อนักเรียนอ่านแล้ว นักเรียนก็เอาคำว่าพออูภูมาเขียนค่ะ นักเรียนสังเกตไหมว่าคุณครูเขียนพอสำเภาก่อนแล้วก็สระอู และนักเรียนจะสังเกตว่าขาหลังของสระอูเนี่ยมันเกินขาหลังของพอสำเภาไว้แปลว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ และที่ถูกต้องต้องเขียนยังไง ขาหลังของสระอูอยู่ตรงกับขาหลังของพอสำเภาเลยนะคะ ขาหลังของสระอูจะอยู่ขาหลังของตัวตัวอักษรทุกตัวอักษรเสมอนะคะ เวลาคุณครูตรวจคุณครูตรวจละเอียดขนาดนี้เลยนะคะ ไม่ตรงผิดเขียนใหม่ ดูผออาผานะคะครูเขียนหัวก่อนนะคะ อยากถึงข้างบนสระอาเขียนจากบนลงล่าง นี่แปลว่าทำตามที่โจทย์สั่ง คือการเรียนน่ะมันมีอยู่สองอย่างนะหนึ่งครูสั่งต้องทำสองโจทย์สั่งต้องทำเหมือนกันเพราะคนที่สั่งคือครูอีกครั้งหนึ่ง สั่งจากโจทย์อีกผ่านโจทย์ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะทำแล้วได้เครื่องหมายถูกก็แปลว่าอ่านโจทย์แล้วทำตามโจทย์สั่ง หรือฟังที่ครูสั่งแล้วทำตามนั่นคือจะได้เครื่องหมายถูกและได้คะแนนนะคะอ้าวไปดูอันต่อไปอ่านก่อนค่ะพออพอไม่เอกพอ ก็มาเขียนค่ะเขียนเหมือนอ่านเลยนะคะพอพานนักเรียนสังเกตนะว่าอยากครูอยากถึงข้างบนเลยนะคะ เพราะนั้นถ้าใครเขียนพอพานมาแบบนี้ คุณครูให้ผิดนะคะ อ่าผ่านนะ พออพอครูก็เขียนออ่างก่อนค่ะพออพอแล้วจึงจะใส่ไม้เอกที่ขาหลังของพอพานค่ะ พอพอไม้เอกพ่อ ที่ครูเขียนให้ดูเนี่ยมีเหตุผลค่ะเพราะว่าเหตุนักเรียนหลายคนเขียนตัวอักษรย้อนตลอดเลยนะคะย้อนไม่ได้นะคะจะมีสระเอตัวนี้ตัวเดียวค่ะที่ขีดเส้นตรงลงมาแล้วมาขมวด แล้วมอเอเมก็เขียนลงมาค่ะ มอเอเมไม้เอกก็อยู่ขาหลังของมอม้าค่ะ วรรณยุกต์จะอยู่ขาหลังของมอม้าแล้วเป็นส่วนที่ใส่เป็นลำดับสุดท้ายของการ ของคำนั้นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคำว่าอะไรอ้าวอ่านตัวต่อไปค่ะหออาหาในเมื่อเราอ่านหอหีบก่อนเราก็เขียนค่ะ หอ อาหา ผ่านนะคะง่ายมากเลยหอไอไหไม่โทรให้ ก็หอไอไห เขียนหอ อย่างนี้ก่อนนะคะแล้ววรรณยุกต์ก็อยู่ขาหลังของหอหีบค่ะ หอไอไหไม่โทรให้ จริงอยู่นักเรียนสามารถทำเองได้แต่นักเรียนเขียนผิดวิธีนะคะนี่จึงเป็นที่มาของการสอนคลิปวิดีโอของครูนะคะดอไอไดไม้โทได้ เธอไม่ดูครูไม่ว่าเธอทำผิดมาเธอทำใหม่อ้าวชัดเจนนะคะ ถ้าอยากทำงานรอบเดียวแล้วเสร็จเลยแล้วถูกด้วยก็เชื่อฟังครูดูคลิปแล้วทำตามซะนะคะ อ้าวดออูดูพออาบอภาพรอแอและขอเอียนอเขียนคอมคำดูภาพและเขียนคำ หน้านี้คุณครูจะไม่ทำอะไรให้เลยนะคะโปรดกลับไปดูหนังสือภาษาพาทีคลิปที่ผ่านมาที่ครู ที่ครูสอนไปนะคุณครูบอกแล้วจะมีรูปคนที่เกี่ยวข้องอ่ะคนแรกนี่คงจะเป็นภูผา คนต่อไปนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้ภูผาไปดูในภาษาพาทีแล้วเขียนเอาเองนะว่าภูผาเขียนยังไงคนนี้ก็เป็นพ่อ ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นแม่นะคะ ในเรื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำว่าหาใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นคำว่า ให้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นคำว่า เป็นคำว่าอะไรนะที่เราเรียนไป อ่า ไปดูเอาเอง รูปตรงกับที่เรียนไปแล้วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไปหาเอาเองครูขอลบอันนี้นิดนึง คุณครูขีดไม่สวยเลย เดี๋ยวคุณครูขีดใหม่ ให้สวยกว่าเดิม อ่ะ โอเค นักเรียนก็ไปทำเอง สมมุติว่านักเรียนไปดูในจากหนังสือภาษาพาที หรือจะดูจากแบบฝึกหัดอันนี้ก็ได้เนี่ย เรียนจะสังเกตว่าเห็นว่า เนี่ย ใช่ไหม ใช่เด็กเมื่อกี้ป่ะ ใช่คนชื่อภูผาป่ะ ถ้านักเรียนบอก อุ้ยคุณครูใช่เลย เธอก็ลอกจากหน้านี้ลงไปสิคะ เธอก็มาเขียนตรงนี้ว่า พออูภู เดี๋ยวครูเปลี่ยนโหมดตัวอักษรแป๊บนะคะ พออูภู เห็นไหม สระอูเขียนเกินขาหลังพอสำเภาก็ไม่เอาค่ะ ลบใหม่ คุณครูก็เขียนเกินได้เหมือนกัน พอเวลาคุณครูเขียนเกิน คุณครูก็ลบเขียนใหม่ค่ะ พออูภูค่ะ ผออาผา อ่ะ นักเรียนคิดว่าเขาเป็นภูผาเขียนภูผา เอาดูรูปนี้แล้วว่า เอ๊ะ พ่อนี่นา โอ้ หน้าเมื่อกี้เราก็เขียนคำว่าพ่อไป เราก็มาลอกคำนี้ไปใส่ค่ะ เนี่ย นักเรียนก็มาลอกไปใส่ พอพอ ไม้เอก พ่อ อ่า ถ้าเขียนอย่างเงี้ยผิดวิธี ทำไมถึงผิด เพราะใส่วรรณยุกต์ก่อนนะคะ ให้เขียนตามแบบที่คุณครูเขียนนี้นะคะ พออพอ ไม้เอกพ่อ นักเรียนจะสังเกตว่าขาหลัง ขาหลังพอพานมีไม้เอกอยู่ข้างบนแล้วเขียนที่หลังนะ ครูเขียนพอพานเอาอ่านแล้วถึงจะมาใส่วรรณยุกต์ไม้เอกนะคะ อ่า ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร นักเรียนก็ไปดูจากข้างบนก็ได้ นักเรียนจะเห็นว่าโอ้สวยๆอย่างนี้อ๋อแม่นั่นเอง ก็ไปลอกคำว่าแม่ไปใส่นะคะ แล้วภาพนี้เห็นไหม มีคำว่าหา ก็เอาคำว่าหามา มาใส่เนี่ย เขาหาอะไรไม่รู้ และสุดท้ายนี่เป็นคำว่าอะไรคะเนี่ย นี่ไงคะ คำว่าได้ นักเรียนก็ลอกคำว่าได้ไปใส่ที่หน้านี้ แต่ทำเอาเองนะคะ เอาล่ะ ผ่านเนาะ คราวนี้หน้าต่อไปเป็นการบ้านค่ะ เป็นการบ้านครั้งแรกเลยที่คุณครูจะปล่อยให้นักเรียนได้ทำด้วยตัวเอง ภูผามีใครเรียนมาหลายหน้าแล้วนะคะ เห็นล่าผู้ชายคนนี้รู้เลยว่าภูผามีใคร ผู้ชายคนนี้ต้องเป็นอะไรกับภูผา เป็นพ่อใช่ไหมคะ นักเรียนทำเอาเองนะ ไปหาคำว่าพ่อมาใส่ ภูผามีอะไร มีแม่ ไปเอาคำว่าแม่มาใส่เรียนไปแล้วเมื่อกี้นะ พ่อให้ภูผาดูแล ดูแลใครเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย คือ คือใคร ใบบัวหรือใบโบกเนี่ย มันมีงาเนี่ย ใบบัวหรือใบโบก อ่า พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว บรรทัดนี้ก็เขียนใบบัวไป พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก อ้าว บรรทัดต่อไปถามว่าอะไร ภูผาดีใจได้ดูแล ได้ดูแลใคร ก็ได้ดูแลใบบัวอีกแน่ ช้างตัวเดิมเนี่ย เขาให้เราเขียนหนังสือให้คล่องนะ แล้วก็ดูแลใบโบก เสร็จแล้วข้อห้าก็มีผู้รูปดูโอมาเลยสองคนเนี่ย คือใครละสองคนเนี้ย ก็คือพ่อกับแม่ใช่ไหมอ่ะ อันนี้คุณครูเขียนให้นิดนึง ยากหน่อย อ่ะ พอพอไม่อ้าวไม่ที่ไม่พอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับใหม่ ลบก่อนนะ ที่ไม่พอนะ คุณครูเขียนตัวใหญ่ไป เอ่อ แนะนำนักเรียนว่าเวลาที่เราเขียนหนังสือแล้วเราพบว่าเราเขียนตัวใหญ่ที่จะไม่พอ ก็ให้นักเรียนชิดซ้ายทางนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ ชิดซ้ายไว้ก่อนเลย ชิดซ้ายเส้นนี้ไว้ก่อนเลย พออพอ ไม้เอกพ่อ เห็นไหม อยู่ขาหลัง แล้วก็มอแอแม ไม้เอกแม่ อ้าว ก็จะพอนะ เพราะว่าเราชิดชิดแถบนี้แล้ว พ่อแม่รักใครเนี่ย ไอ้หน้าจิ้มลิ้มเนี่ยใคร นักเรียนบอกว่าคุณครูครับผมจำได้แล้วเขาคือภูผาครับ อ่าแน่นอนเลยคือภูผา ก็ใส่ภูผาไปค่ะ เรียนเห็นไหมว่าผอพึ่งครูเขียนผิด ก็ลบค่ะ บางครั้งคนเราก็เขียนผิดนะ คุณครูก็เขียนผิดได้เช่นเดียวกัน คุณครูก็เป็นมนุษย์เหมือนนักเรียนเนี่ย เป็นคนเหมือนกัน เวลาเขียนผิดก็แก้ค่ะ โดยการลบ ไม่เขียนทับนะ ใครเขียนทับมาคือต้องทำใหม่นะ เขียนทับคือเขียนผิดนะ แล้วก็นี่มีคำว่ารออากอรัก รักใครเนี่ย รักใคร เรียนบอกอ๋อครูครับ ผมรู้ครับ ใบบัวกับใบโบกครับ เอาก็เขียนเอาเอง อ่า นี่คือการบ้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็สั่งงานไปถึงหน้า สี่สิบ แล้วนะ ป่านนี้ถ้าใครยังไม่ทำบอกเลย สะสมงานมาเยอะมาก และคนที่เครียดสุดท้ายคือนักเรียนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูไม่มีสอนคลิปต่อไปแล้วนะ คุณครูสอนแค่นี้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่ยังทำงานไม่เสร็จเป็นปัจจุบันช่วยขยันเป็นพิเศษหน่อยนะคะสำหรับทักษะภาษา แล้วทำไม้ถึงหน้า สี่สิบ ก่อนหน้านี้ครูให้เวลาทำมาทั้งหมด สิบ กว่าวันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำเลยก็จะต้องทำละค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ